และตอนนี้เนี่ยนะคะ เราก็กำลังจะพาไปดูของขวัญแม่นะคะเราเล่นจริงๆแล้วเป็นแบบว่าพี่ตาพี่นุ้ยนะคะ เช่า บ้านบอลมาให้ลูกเขาเล่นนะคะ แต่เราก็เนียนไปเลยนะคะ เป็นวันเกิดหรือว่าบ้านบอลเราก็ชวนพี่บีมไปด้วยนะคะ ไปเราจะเดินไปบ้านข้างๆนะคะ ไปดูกัน ไปค่ะลูกๆค่ะ เรามาถึงแบบว่าหน้าประตูบ้านเขาแล้วรอให้เขาเปิดประตูให้เราเข้าไปเล่นนะคะ มาลูก ของขวัญแม่เองของขวัญของแม่เอง Happy birthday to you อะไรเนี่ย อลังการมาก ทุกคนดูสนุกสนาน ว้าว ตาตะเล่นอันนี้แทนแล้วนะคะ ว้าว ลงมาเลยพี่ยูลงมาเลย ในส่วนของของกินนั้นแฟนๆสุกี้ค่ะ เดี๋ยวเค้กเนี่ยเราจะย้ายไปอยู่ตรง backdrop ของเราตรงนู้น เตาแบบว่าปิ้งย่าง แล้วก็มีหม้อ ตาจะเสิร์ฟน้ำแข็งเหรอคะลูก
วันนี้นะคะมีซังกุงสูงสุด
คำสั่งค่ะ
อ่า
วันนี้เราจะปรุงรสสุกี้ให้ทุกคนได้ชิมนะคะ
นั่นน่ะสิอันนี้น้ำต้มยำนะคะ
ใช่ เป็นการกินชาบูแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เรามีเห็ดหลากหลายชนิด เนื้อต่างๆนานานะคะ มีซีฟู้ดด้วยทางนี้ องค์ชายทั้งสองของแม่ ไปหาม่าแล้ว ว้าวสวัสดีค่ะป้าอ้อมมิลินตรงบอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ว้าว
โอ้โหเป็นแบบ
โอ้ย
<laughs> เป็นไงมิลิน
โอ้
อยากไปเล่นบ้านลมปะ
ได้แล้ว ให้มามีด้วยได้ไหมคะขอมามี ไหน
<laughs> นี่คือช่วยกันจัดเหรอ สวัสดี เจ๊เจ๊ดูดำไปเลย
วาย ตา แค่แม่เห็ หนูมีความสุขแม่ก็พอใจค่ะ เละค่ะเละ น้องก้อนเมฆ พังหมดเลยค่ะ ว้าว ไม่อยากจะคิดว่าถ้า3-4 ขวบจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็กำลังที่จะเป่าเค้กแล้วนะคะ แต่เราต้องมาจัดใหม่ทุกๆแบบ 20 นาทีนะ เพราะว่าลูกจะทำพังอยู่ตลอดเวลานะคะ น่ารักมากเลย เค้กวายุวาตา อุ้ยมีฟงมีไฟนะจ๊ะ เราแบบไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ เราบอกเลย ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนไหมอ่ะ เดี๋ยวมันพังเนาะ
ตรงนี้มีอีเวนต์
เฮ้ยสวยมากเลย นี่นะคะ
นี่ต้องร้องก่อนนะ
นี่อันนี้จะบอกให้ว่าอันนี้เป็นเค้กที่พี่ๆแฟนคลับทำให้เนาะ แล้วก็เค้กปราสาทอันนี้นะคะ เป็นเค้กที่แบบตั้งใจให้พี่วายุ เพราะว่ามีสิงสาราสัตว์อยู่ตรงนี้นะ ส่วนเค้กรสเก่งเป็นเค้กที่ตะชอบนะคะหม่ามีตั้งใจเลือกมาให้เลย
อ้าว
1 2 3
มิลินเป่าแน่นอนมิลินเป่าแน่นอน
เออตาเป่าเออตาเป่า
มา ไปกันเลยดีกว่าพี่บีมีของขวัญมาให้จังหวะนี้ได้ไหม
อันนี้ โอ้ my god
นี่ เป็นไงล่ะ
ฉันรู้เลยว่ามันหมายความว่ายังไง
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าฉันใช้ก่อนแล้วเธอก็จะเอา ของที่ตัวเองอยากได้
ไม่น้องบัว
ขอได้
ไม่ให้แล้วกันไม่ให้แล้ว
เอามาเดี๋ยวนี้นะกับลุงบีม
มันมีแค่กล่อง
ข้างในไม่ใช่
เอามาสิอ่ะ
อยากจะเชื่อว่าเราจะโดนหลอกแบบนี้
เฮ้ยตัดเองละ
ครับ
ขอบคุณคร
ป้าอัอยขอบคุณนะคะแกะโชว์เลยดีกว่าเพื่อจะให้ทุกคนรู้กันไปเลย
บ ลูกมาเลยลูกมาเลย
ว่า มันคือของจริงหรือเปล่านะคะ
พิธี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 
ที่การหลอก
ไปเดินประตูน้ำตั้งนาน
กว่าจะหาที่ทำได้เหมือนขนาดนี้
จริงๆคือซื้อมาแค่กล่อง
สรุปกล่องแพงที่สุด
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยอะไรนะ
ไม่ต้อง
ยังให้ไหวอยู่
ไปเอาขอตาตาก่อนไปเอาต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 าให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะด้วยลูกทุจ้าก่อนทุจ้า
ลูกฉันเป็นงานมากก่อนจ้า ขอบคุณนะคะตาตายาย
เดี๋ยวรอเฮนเน่ก่อนรอ เฮนเน่อยู่นี่
สุดยอดเลยพี่บอส
มาแล้วลุงมาแล้ว
เราให้เลยแม่บอกเฟิร์มแหละ
เอาไม่เล่นไง
ขอบคุณนะคะ
ปีหน้าเราทำ QR
อ่ะนี่เลยนะ ชืบไหน พอละหยุดอ้าวหน้ารถหน้ารถ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ปึ๊บเลยลูก
ตาเอาตรงไหนลูกตาอยากกินตรงไหนเอาเลยป้า
เฉพาะประตู
เอาประตูนะ
โอ้
เอาประตูไป
เอาไปแต่ประตูนะจ๊ะ
เอาประตูไป
อันไหนคะอันนี้
อ้าว ตาช็อกอยู่แป๊บนึงไม่ประตูรถแล้ว
ประตู โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปวันเกิดวายุวาตะครบ2 ขวบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บีมออย Channel ด้วยนะครับ
เธอมาจากไหน
ก็โตมาเป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายเชื่อฟังฉลาดเก่งหล่อ
ป๊าป๊าอวยพรอยู่ป๊าป๊าอวยพร
เฮงเฮงรวยลูกมานี่
เราก็ขอให้ลูกปานีกับเราใน3 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบไปเรื่อยๆนะ
ปีหนีละ
อย่ากลายเป็น Terrible 3 4 5 6 เลยนะลูกนะสำหรับวันนี้นะคะขอลาทุกคนไปก่อนขอบคุณ ที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตามบ๊ายบาย
ตาดีไปแล้ว
หนีไปแล้วเรียบร้อยบ๊ายบายค่ะอุ้ย
อุ้ย